เป็นเนื้อครีมที่สามารถทาทับลงบนแป้งได้นะคะทุกสัมผัสเนื้อครีมเขาดีมากทุกเอาละเข้มมากเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะมีความเป็นคราบความ fall out ของเขาอะคือน้อยมากมากมากอะทุกคนมันเกาะติดกับแก้มได้ดี มันจะให้ความที่ดูเป็นธรรมชาติ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นบลัชออนออกใหม่จากแบรนด์nareeนะคะทุกคน บลัชออนรุ่นนี้เนี่ยน่าจะออกกันมาทั้งหมด 3 เนื้อนะคะ ทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือจะมีเนื้อครีมเนื้อ matte นะคะแล้วก็เป็นเนื้อ shimmer แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิวกันเป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็เนื้อ matte โทนสีของเขาอะคือน่ารักมากๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อรุ่นว่า naree Perfect Cheek Blush นะคะ ตัวตลับด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นตลับด้านๆนะคะ มีเขียนชื่อแบรนด์ชื่อรุ่น ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีบอกเบอร์นะคะ ชื่อเบอร์ต่างๆ เบอร์ 02 นี้นะคะ เราซื้อมาเนี่ยก็คือจะเป็นสูตร matte เนื้อเนียนละเอียดนะคะ เม็ดสีแน่นชัดเลยบางเบาสบายผิวเกลี่ยง่าย แล้วก็ติดทนนานตลอดวันเลยนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะก็คือเราซื้อมาเป็นเบอร์ 15 นะคะ Princess ตัวนี้เนี่ยจะเป็นบลัชออนเนื้อครีมนะคะ ทุกคนคือจะมีเนื้อนุ่มบางเบานะคะ แล้วก็ให้ลุคที่สีแก้มผิวสวยนะคะ สุขภาพดีเปล่งปลั่งเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายเป็นเนื้อครีมที่สามารถทาทับลงบนแป้งได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนติดทนตลอดวันด้วยจะบอกว่าสัมผัสเนื้อครีมเขาดีมากทุกคนมันนุ่มมากๆ อันนี้สีเขาอ่ะจะออกแบบชมพูบาร์บี้บาร์บี้สดใสสดใสนะคะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจของเขาอ่ะทุกคนมันไม่มีตัวล็อกอ่ะก็คือมันสามารถเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดลงมา แต่ว่าคือถ้าใส่กระเป๋าอะไรแบบนี้น้องอ่ะไม่เปิดแน่นอนสามารถพกพาได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะใช้แปรงตัวใหม่จากแบรนด์เมลินดานะคะ ทุกคนในการลง 2 ตัวนี้เนี่ยเขาใช้สำหรับลง blush นะคะ จะเป็นเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 นะคะ นี่เฮ้ยเมลินดาทำออกมาดูดีมากทุกคนดูแบบดูสวยหรูมากๆเลยนะคะ คิดว่าจะใช้เป็นเบอร์ 05 ละกัน เบอร์ 04 เนี่ยไว้ปัดกลมๆได้นะคะทุกคน เฮ้ยรู้สึกว่าแปรงเขาไอ้นี่มากๆเลยอะนุ่มมากๆเลยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวมารีวิวแยกให้นะคะ ใครที่แบบว่าถ้ารอเนี่ยคอมเมนต์กันได้เลยนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวจะลงเป็นสี matte นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 Enjoy Pink นะคะ มี Fall out เนี่ยมีเล็กน้อยคือน้อยมากๆ รู้สึกว่าเนื้อเขาเนี่ยมีความค่อนข้างแน่นเลยนะคะ โห ทุกคนสีชัดมาก แทบมาเยอะไปนะคะ มันก็จะเข้มมากๆเลย เอาละเข้มมาก เดี๋ยวลองเกลี่ยๆไปก่อนนะคะ นี่มันจะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน คือเรารู้สึกว่าตัวเนื้อของเขาอ่ะมันมีความแน่นและสีชัดมากๆ pigment สีแบบติดขึ้นมาเยอะมาก แล้วพอทาลงไปนะคะทุกคนมันก็จะเห็นปะน้องก็คือสีชัดมากๆเลย แล้วก็เรารู้สึกว่าน้องเขาเกาะผิวมากๆเลยนะคะ น้องเกาะผิวได้ดีอย่างเงี้ย รู้สึกว่าน่าจะติดทนอย่างที่เคลมเลยนะคะทุกคน แล้วพอทาออกมา รู้สึกว่ามันกลืนเข้ากับผิวได้ดีนะคะ แบบครีมเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วลงนะคะ อันนี้คือแต่งหน้าลงแป้งมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าน้องจะสามารถลงทับบนแป้งได้อย่างที่เขาเคลมไว้ไหมนะคะ จะมาดูกันว่าจะเป็นคราบเป็นปื้นไหม นี่ทุกคนสีน้องคือน่ารักมาก แล้วแก้มคือฉ่ำมากนะคะ เห็นปะ เขาจะมีความเล่นแสง คือดีมาก ลงเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ให้ดู finish ผิวน้องจะมีความแตกต่างกันที่ชัดเจนเลยนะคะ เนื้อครีมนะคะ ก็คือจะมีความฉ่ำ มีความสุขภาพดีผิวเปล่งปลั่งแก้มสวยอะอย่างที่เขาเคลม อันนี้คือจริงๆ ตัวเนื้อเกลี่ยง่ายบางเบานะคะ ตรงตามคำเคลมเลย สีของน้องเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันก็จะเป็นโทนชมพูที่เหมือนจะมีความบาร์บี้นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เข้มสักเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยคือเราลงซ้ำไปมันก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ ทุกคน เป็นแก้มที่แบบว่าดูแบบสดใส มีความเป็นธรรมชาตินะคะ มีความน่ารัก คือไม่ได้เข้มมากจนเกินไป และที่สำคัญอะชอบมากๆตรงที่น้องมีความแก้มฉ่ำ แก้มดูสุขภาพดีนะคะ เห็นปะ น้องคือเล่นแสงให้ความเป็นธรรมชาติมากๆเลย แล้วตัวเนื้อคือนุ่มมากๆ น้องสามารถลงทับบนแป้งได้ไหมนะคะ คืออันเนี้ยก็ลงได้นะคะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะมีความเป็นคราบนิดหนึ่งเล็กๆนะคะ คือจริงๆอ่ะไม่เยอะนะคะทุกคน คือจะมีแค่แบบตรงช่วงเนี้ยของหน้าเราที่รู้สึกเหมือนจะเป็นเส้นๆนะคะ แต่ถ้าไม่สังเกตอ่ะก็คือไม่เห็นเลยนะ เนื้อ matte นะคะ finish ก็คือจะเป็น matte แบบนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเข้มมากๆเลย แต่ว่า tap น้องไปเยอะนะคะ อันนี้จะบอกว่าข้อดีของน้องคือสีชัดมากๆ pigment ชัดมากๆนะคะทุกคน ความ fall out ของเขาอะคือน้อยมากมากๆอะทุกคนจะบอกว่าไม่มีอะมันก็คือแบบมันมีนิดนึงนะคะ ตอนที่เราใช้แปรง tap ๆเนี่ย พอเอามาทาบนแก้มนะคะทุกคน คือเนื้อของเขาอะมันเกาะติดกับแก้มได้ดี มันจะให้ความที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ลอย ไม่โดดนะคะ คือแนะนำให้ค่อยๆทานะคะ เพราะว่าน้องสีชัดจริงๆ แล้วก็โทนสีคือแบบน่ารักมากๆ คือรู้สึกว่าเขาจะเป็นโทนที่ออกชมพูซะส่วนใหญ่นะคะ คอลเลกชันนี้น้องเขามีหลายเบอร์หลายสีให้เลือกเลยนะคะ คือจริงๆอะเราก็เลือกมายากมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ติดโทนชมพูอะทุกคนก็เลยตามเป็น2เบอร์นี้มานะคะ อันนี้คือเราสรุปความเคลมกับความรู้สึกที่ได้ใช้ไปด้วยกันเลยนะคะ ชอบมาก ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากกว่า ชอบตัวนี้ ชอบเนื้อครีม ดีมาก เพราะว่าตอนนี้อินกับความหน้าฉ่ำแก้มฉ่ำนะคะ อินกับสีแบบนี้ด้วย ก็เลยแบบชอบมาก ก็เดี๋ยวเราจะใส่ราคาไว้ให้นะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ว่าน้องอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เราตามมาจาก Shopee Official ของเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนลองไปเลือกดูกันได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับการรีวิวบลัชออนออกใหม่จากแบรนด์nareeนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันมาได้เลยทุกคนแล้วเดี๋ยวจะมาลงแปรงให้ น้องแบบใช้ดีมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ